อยากได้ลิงก์ข้อความทาง Messenger ของ Facebook เนาะจะทำยังไงเอ่ยอยากมีไว้เป็นช่องทางการติดต่อคุยกับลูกค้าหรือว่าให้ลูกค้าทักเราง่ายดายขึ้นเนาะติ๋วมีวิธีนะคะ เข้าไปที่ Facebook ของเราเลยเนาะกดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปแล้วให้ไปที่โปรไฟล์ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ให้สังเกตที่จุด3ตาเนี่ยนะคะลายนอนนี่เนาะเราก็กดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นคัดลอกลิงก์นะคะ คัดลอกเลยจ้ากดคัดลอกเลยเนาะแล้วทีนี้เราก็จะออกจากหน้านี้เลยนะคะ เราจะไปที่LINE เลยค่ะ แล้วเราก็ไปวางที่ LINE นะคะ ของใครก็ได้เนาะที่เราเป็นเพื่อนเนาะเราก็กดวางไปเนาะทีนี้ให้สังเกตนะคะ ทุกคนเห็นเลขหนึ่งตรงนี้เนาะให้ลบเลยนะลบไม่ให้ลบเลขหนึ่งนะให้ลบตั้งแต่ข้างหน้าเลขหนึ่งคือแตะไปเลยแล้วก็ลบนะคะ ลบไปจนถึงคำว่าสิ้นสุดตรงโปรไฟล์เนาะตรงขีด slash เนี่ยนะคะ ให้เติมตัว t แล้วก็ปิดด้วย slash นะคะ ปิดด้วย slash อีกทีหนึ่งเนาะเสร็จแล้วให้ทุกคนสังเกตตรง Facebook นะคะ ตรงนี้เนาะให้ลบออกเลยนะคะ ลบคำว่า Facebook ออกนะคะ แล้วก็ให้ใส่คำว่า Messenger นะคะกดลงไปเลย M E เนาะตัว E นี่ก็จะขึ้นช้าสักหน่อยเนาะS S นะคะ E อีกนะคะใส่ E อีกเนาะแล้วก็ใส่ตัว N นะคะแล้วก็ตัว G ตัว E นะคะแล้วก็ตัว R นะคะ แล้วเราก็กดส่งออกไปเลยค่ะพอส่งออกไปแบบนี้แล้วมันก็จะเป็น Messenger ใช่ไหม เราก็อยากรู้ว่ามันเข้าไปใน Messenger ของ Facebook Inbox ของเราอะนะคะ หรือเปล่าเราก็กดเข้าไปเลยนะกดเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมมาแล้วค่ะ มาแล้วนี่ก็คือ Facebook Inbox Facebook ของติ๋วนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครนะคะถ้าใครเห็นว่าลิงก์นี้เป็นประโยชน์เนาะก็แชร์ออกไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วติ๋วจะทำคลิปใหม่ๆมาให้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ